สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเบิ่งลูกชายนอน นอนเว้นแล้ว ใต้ท้องแม่เพิ่น <laughs> นอนจั่งใดไปอยู่ใต้ท้องแม่คักแน่แท้ โอ้ม อ้าปากซอบอ <laughs> อ้าปากซอวออยู่เด้อลูกชาย น้ำลายเหนื่อยบ่ เบิ่งแม่เพิ่น อืม แต่ว่าติงคิงอิหยังแท้ดอกเนาะ ให้ลูกนอนก่อน อ้าปาก อ้าปาก <laughs> เบิ่งท่านอน แม่ก็โยกหยัง ไล่ยุง ไล่ยุง ไล่ยุงให้ลูกชาย ฟังเสียงหันใจเพิ่น อือฮึ นอนให้อิ่มเด้อ นอนให้อิ่ม อย่าฟ้าวตื่น แม่ก็โยก โยก โยก คุณแม่ก็โยก โยก อืม ลูกชายก็นอน อืม จักว่าสิ อั่น นี่เฮ็ดหยัง อืม คือสิแม่นลูก ลูกหยับมานอนใต้ท้องแม่เลย แม่ แม่ยืนอยู่นี่ ลูกก็หลุดมานอนเลย อืม ท่าเพิ่นนอน ฟังเสียงหันใจเด้อ อืม นอนให้อิ่มครับ นอนให้อิ่ม แม่เพิ่น ท่าเพิ่นยกขา อืม หางบักอย่างยาว หลับหลับหลับ หลับต่อลูกหลับต่อ หลับเลยมิ่งหลับเลย หลับตาลูกหลับตา ผมนอนพักผ่อนก่อนเด้อแม่แม่ครับผม ขอนอนพักผ่อนก่อนอากาศตอนนี้เย็นสบายดี มีลมแน่นิดหน่อย เบิ่งท่าเพิ่นนอน แม่ก็ยับออกแล้ว ท่านอนอ้าปากเด้ <laughs> อ้าปาก แลบลิ้นด้วย แลบลิ้นนำ <laughs> อืม อืม แลบกับคำ คำหาหยังล่ะคุณแม่ คำหาหยังครับผม ฮะ อืม นี่ครับ นี่ครับ ท่านอน <laughs> ยามใดสิอิ่มน้อนี่น้อนอน นอนดนเติบแล้วเด้ค่ะ เดี๋ยวให้ผมนอนให้อิ่มก่อนเด้อพ่อแม่ครับผม ทายท่านอนนี่ล่ะ พวกพ่อแม่ก็บ่ทันมา พวกกระเป๋า พวกกระอ้วนบ่ทันมา ให้เขานอนไปก่อน เดี๋ยวผมจะป่วน ผมจะลุกขึ้นมาป่วนให้ดูเด้อแม่แม่ สายๆก่อน เดี๋ยวผมนอนพอมีแห้งก่อนเด้อ ให้ผมนอนก่อนนะครับแม่แม่ครับ นอนอาปากจองปอง <laughs> ลิ้นมาจุปากพร้อม <laughs> เออ เสียงหันใจ เบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้ ใกล้ๆ แม่ศรีก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์คือหนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมก็ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ แม่แม่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ